ครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้มากาดเจอแมง อันนี้คนบ้านเราห้องแมงอย่างเขา แมงจี้ฟ้าแมงงุ่มหน้า ทาง อย่างเขาทางอีสานจะห้องแมงระงำไงแมงอีงำไง เนี่ย
เขาไปหันเกิดด้วยเป็นแมงไงคนนั้น
ถุง โตมามันจะเป็นแมงอย่างก็
มันจะเป็นแมงกะบี้
แมงกะบี้ครับนี่
ถ้ามันใหญ่มาเป็นก็
อันนี้อย่างครับนี่
กะบี้อ่ะเจ้า
อันนี้มีทำยาง
อันนี้อย่างครับนี่อีหวก
ไม่อุ้มนา
อีหวกกันนะ อ๋ออีหวกแล้วอันนี้แมงอันแต่ว่าเนี่ย ผมเคยเห็นทางอีสานเขาเอาไปก้อยแบบครับเอาไปก้อยอย่างพวกนี้
อันนี้เดียวกันวะ
บ่ใจ
เอาไปทอดใส่ไข่กะลำ เอาไปทอดใส่ไข่กะลำเนาะ
อันนี้
ไข่มัน
อันนี้แมงอุ้มนา
ฮะ
นี่หัวอย่าง
เอาผมเอาสามอัน อันนี้เขาอุ้ยเป็นก่อน
เจ้า
อ๋อ ตอกไข่ให้มันกินก่อนนี่เนาะ
ได้ลูกไฟสาร
<laughs> ใครหันแมงนี่มันได้ผมเคยกิน <laughs> กว่าจะ ซ่อนน้ำอีกอย่างกันนะเนาะ
สี่คนนั่นนี่สามคนนั่น
เนี่ยผมเอา3ถุงแล้วกันครับ3ถุง60 บาท3ถุง3ถุง
ไข่มันกินนะ
ตอกไข่ให้มันกินก่อนถ้าทอดเนาะถ้าไปก้อยก็ตามสูตรบนนั้นเนาะ
ตามสูตรคนนั้น
ครับเอาไปเลย3ถุงครับ
อีสานคนจังเนี่ย
และอันนี้กันยังครับ
อีหวก
อีหวกกี่บาทเนาะ อีหวก20 บาท อีหวกเนี่ยไปย่างกินเนาะ
ไปออกใส่ตัวกันนี่กะถ้าออกนะ
เอาอีหวก2อันเนาะ เอา2อัน เอาอีหวก2อัน ปลาไหล70 บาทเหรอครับ ปลาไหล70 บาท เป็น60กับ10เป็น100พอดีเนาะ100พอดีครับยังไงรอติดตามนะครับ ครับผม นี่ครับได้มาแล้วครับ
แมงระงำ
อีสานเป็นห้องแมงระงำบ้านผมห้องแมงเหรอแมงปกหน้าวะ ครับ สดสดสดนะ ไม่กล้ากับบอกว่าโรงเรียนเอามาทอดใส่ไข่นะแต่ว่าจะทอดใส่ไข่ย้ายกับว่า ก้อยกับอร่อยจริงๆโรงเรียนกับมากแบบนี้ไงก้อยแต่ว่าผมก็มีเมนูกับกินกับข้าวแรงครับ นี่เขาดู น้ำพริกกะปิโรงเรียน ผมเปิดแฟลช มันเลยสีแบบนี้แล้วผมจะปิดแฟลชให้ดู โอ้สีจากมุมกล้องเหมือนกันน้ำพริกกะปิตำเองครับเอาใจกะปิจากพี่เล็กเอามาฝากชาวระนองเข้มข้นนี้แล้วก็เอาพริกขี้หนูสวนลอยครับผมก็จะทอดไข่กินกับข้าวหุง ทอดไข่เจียวชะอมนะครับ ไข่ทอด แต่ว่าก่อนอื่นเลย ผมเข้าแล้วนักเราลองมัน ก้อยสูตรยายนะครับยายทัน ชิมดูกับนาเลนี่นาเลกับยายครับ ครับ มาดูวิธีทำครับ โอ้ใส่บะกอกไป บอก บ้านผมเรียกว่าตัดน้ำพริกปลาต้มใส่บะกอก
ใส่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว ใส่มะนาวใส่น้ำปลาอย่างนี้เนาะ น้ำลายปิดๆนะครับ แต่วันพุธก็เหลือไว้เกินนึง เอาไปมกตัว
ใส่พริก
ใส่พริกครับพริกป่น
พริกป่น
ครับ คล้ายๆกุ้งเต้นเนาะ
คล้ายกันนั่นแหละ
ครับ
ผงชูรส
ใส่ผงชูรสไปหน่อยนึง เนี่ยเพื่อนๆมันต้องมองดูว่าโหดร้ายเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอาหารการกินของวิถีชีวิตบ้านทุ่งครับเอาใส่เกลือด้วยนะยาใส่เกลือครับ
เกลือ
มันมีเยอะทรัพยากรพวกนี้ครับ อ๋อ
ใส่น้ำปลาร้าน้อยนิดนึง
สูตรเด็ด สูตรเด็ดต้องเหยาะน้ำปลาร้าหน่อยนึง ลองดูครับ ที่จริงผมไม่เคยกินขนาดถามนาเลยนาเลยก็ไม่เคยกิน
มันมาแล้ว ได้ยินแต่เขาร้องในเพลง
อ๋อได้ยินแต่ร้องในเพลงไงเพลงอะไรเพลงยังไง
นิดนึง
เพลงน้องแมงอิงงึม <laughs> นี่ครับ
บีบมะนาวใส่
คล้ายๆกุ้งเต้นเนาะ ครับดินใหญ่เลยว่ะคล้ายๆกุ้งเต้น แล้วก็
หอมใส่
ใส่หอม มีลาบเป็ดมีน้ำพริกกะปินะครับตัวนี้
คน
กินกับข้าวหุงแท้เมนูนี้น่าจะเป็นกับแกล้ม เอาสดๆแบบนี้ละแม่ให้มันดิ้นเลย โอ้โห หอมมากมะนาวเจอ
เดี๋ยวลุงเด่นซิมมึงดูมันจางหรือมันหยัง
มาเดี๋ยวลองชิมดู ถึงเวลาชิมด้วย มันอาจจะมืดหน่อยนะใจกล้องหน้านี่ครับ นั่นเลยเดี๋ยวนั่นเลยต้องลองชิมด้วยกัน
ไหน
ใส่ผสมอีกป่ะ
จีบบ่
มันก็คล้ายกับกุ้งเนาะมันกับกุ้งอีก
มันหยาบบ่
มัน
มันหยาบ
มัน หอมด้วยเหรอ
บ่คิดว่ามันจะ
ลองเคี่ยวกันเคี่ยวต้องเคี่ยวเราจะพูดมาความหวัง
ว่าพูดว่ามันคิดว่ามันจะเป็น คล้ายๆมันจะหยาบมันจะ
เออ
ค่าพันค่าหยังเนี่ยมัน
พ่อบ่เชียงอันนั้น
ว่าพอดีเลย
เอาสมบ่ คันสม
อืม
แซ่บเดี๋ยวเพราะว่ามันแซ่บก็
ตายละ ใช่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 
แต่นั่นเลยก็บ่เคยกิน
มันกว่าว่า ไม่เคยกินเราไม่เคยกินเนื้อ
เห็นแต่แม่ยายจัน
อร่อย ใช่ได้เลยครับ
อือหือ
พอแล้วเนาะกะ
แซ่บๆนะครับเนี่ยสะใจเลย
ว่ามันจะต้องมันเป็นสากๆเป็นหยังไง
แซ่บป่ะ <laughs> นั่นเลยขนาดนั้นเลยยังผมก็กินนี่น้ำพริกกะปิเขา
ก็หมาย
นะครับ
มา
ผมว่าถ้าจะให้อร่อยก็เอามาทอดกับไข่นิดนึง หั่นบางๆปรุงแค่ซีอิ๊วขาว น้ำปลาพริกไทยนิดหน่อยครับ เดี๋ยวมีสดๆตัวนี้ผมชอบกินนะ แต่ว่ากินชะอมกินกระเทียมเนี่ยต้องกินไม่เจ้ากินไปคืน เพราะว่าถ้ากินในวันนี้เวลาไปทำงานทำธุรกิจ มันก็น่าเกลียด
ถ้ากินนี่นะถ้าหัวเมียกินน้ำกันก็ไข่เนาะ
<laughs> ครับ
แต่เมียบ่กินแล้วก็ตัวเก้ากินน่ะ
นี่ครับ
<laughs> ว่าเลนไทยก็ว่าเลนไทยก็ว่า
ใส่ไข่ลงไป หุงข้าวฮ้อนๆใส่ไข่3แก่นพอนะลุงเด่น ครับ ใส่ อันนี้เมนูโปรดถ้าว่ากินไปเครื่องไปคืนกินเนี่ยตอนเย็นเนี่ยครับกินกับข้าวฮ้อนๆเนี่ยมันเข้ากันดีขนาดเลย นี่กดนะครับ อันนี้ซื้อมาพักละ5 บาท พักละหรือชะอม
ถ้าโรงเรียนบ่ผ่านไปเที่ยวไปนั้นบ่ต้องไปซื้อของพวกนี้
จริงหลังบ้านผมก็มีแต่ว่ามันบางงะยอดบางงามแล้วก็ขี้ข้านเน็ตนัก
อยู่สวน อยู่สวน ใช่
<laughs> ก็เลยซื้อเอา5 บาท10 บาท
อยู่สวนมาเลยนี่เยอะแยะ
และแหมยังที่ว่าซื้อเพราะว่าป้าพรการบ้านเรา ลูกสาวแกผมชอบลูกสาวแกลูกสาวน้อยแต่ว่าขยันมากต้องตื่นตี 5แล้วเอาของมาจากเชียงของมาขายนะ
ต้องช่วยพ่อช่วยแม่
อ้าวเก่งไอ้น้องนี่ผม
ก็เรียกอุดหนุนเอาอุดหนุนเขาดีแล้วดีแล้ว
ต้องครับคือว่า
หรือว่าส่งเสริมเขาเนี่ยหรือว่าส่งเสริมเนี่ย
ครับ ที่มันได้ซื้ออย่างถ้ามันเดินไกลมา5 ทุ่มพอดีเขานั่งกินอย่างนั้นอยู่ผมก็ เอา10 บาท20 บาท50 บาทอย่างก็แล้วแต่ว่าดูเขาว่าเพราะ ถ้าเขาไม่ดูเขาก็อยากแบบอยากให้ดูเขาเป็นแบบอย่างเขาอย่างมาเก่งแต่ว่าอย่ามาช่วยแม่ดีเกินครับ โมนักเดี๋ยวถึงเวลาถอดนะครับ ตรงเด่นนี้ ครับ ตั้งกระทะร้อน ถอดละ ไข่เจียวชะอม กินกับข้าวแลง มันเฮานี่แหละครับ
เจอกับน้ำพริกกะปิ
เจอกันแล้วพี่กะปิ ข้าวหุงเต็มหม้อ ลาบเป็ด ก็มีก้อยแมง
งาม
แต่ว่าทางบ้านผมก็บ่เคยมีนะเขาจะเอาไปอ้อใส่นั่นแกงใส่นั่นอันนี้ ยายบอกเอาไปแกงส้มอุ้ยอุ้ยมันบอก เขาก็อยากกินวิถีชีวิตเนาะกินอร่อยดีแต่ว่าอร่อยอ่ะ น่าเลยว่าไดรสชาติ
แซ่บแซ่บ
ได้ก็
ไม่กินมดแดงมาเลยกินตัวนี้เข้าไปนะคิดถึงไข่มดแดงทันทีเลยเนี่ย
แต่ว่ามันก็หายากหน่อย
เออ
แปลงตัวเอง
อืม
เดี๋ยวทำ เนี่ยเขา เดี๋ยวรอได้ชิมนี่เขาส่งนี่มาให้ ฝาก คุณสอนคุณสอนสงขลาสอนประดับยนต์ สละอินโด
ดูอ๋อ
นั่นเลยก็กินมันก็กินนะ
ไม่เคยกิน
มันก็กิน
สไลด์ทำ
อร่อยแต่ว่าผมเป็นคนที่ชอบกินสละอยู่แล้ว ถ้าเจอสละอินโดนะครับมันจะนะ สละอินโดนี่มันก็จะ
เออวันนั้นก็จิ๋ว
สละธรรมดานี่มันจะเข้ามันจะติดแกนแต่สละอินโดนี่มันจะ
คำก้อนเนี่ยจิ๋วก็เอามาให้กินไว้
ไม่ใช่ครับ
จิ๋ว ผู้ใดเหรอ
บะหมี่ในภาคตะวันออกบะหมี่มันอยู่ภาคใต้
มี
ต้องอยู่
ไม่บ่พูดถึงว่านี่เคยได้กินครั้งหนึ่งอยู่
ผมเอามาไง
อืมก็แม่นเต้นอาม่าซะ
ผมมาเลยนะอร่อยนะ
อืม
ผมมาจากสงขลาไข่เจียวเดี๋ยวไปหาในกรรม
ทอดไข่ทอดไข่เจียวนี่
ไข่เจียว ครับ
เป็น อัน มันได้กินอยู่ตีลาบเปลี่ยน
ครับ ชุบ โอ้โหเหลืองนะครับ นี่มันเขียวนอกนุ่มใน นุ่มใน ไปถีบถุง
กิน
เมนูนี้แค่10 บาทยิ่งกินกับน้ำพริกกะปิกินกับพริกอย่างจะอร่อย กินกับ กินมาได้กับอาจจะเลี่ยนๆแต่ว่าไอ
กินชะอมห้อมเลยวัน
ชะอมเนี่ย รู้สึกว่าจะมีวิตามินรู้สึกว่าจะมีวิตามินเอสูง สูงมาก
สูงมากแต่ว่าก็อาจจะ
กลิ่นมาก
กินผิดครับกินมาก
กลิ่นมาก
แต่โรคเกาต์ก็ระแวงระแวงหน่อยเบาๆหน่อย <laughs> พูดถึงว่า
ปวดขาปวดขา
นี่ครับหอมๆทอดกันบ้านๆเราเนี่ยครับ
<laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร แฟนคลับลุงเด่นก็ไม่เป็นใครโรคเป็นโรคเกาต์ไหมลุงเด่นจัดอาหารเมนูสุขภาพตรงนั้นเลย
ไม่มีหรอก
อย่างน้อยต้องมีสมุนไพรตัวหนึ่งละ
ลุงเด่นยังทันได้เป็นอย่างสักอย่างเตือนเลยถ้าเป็นครับ แต่เพื่อนผมเป็นเบาหวานกันนี่ผัก ไปหาหมอเป็นอย่างเป็น
เอาเรื่องปกติต้องเจอ
ไปตรวจเบาหวานมาอยู่ห้องไป ต้องไปหาหมอตามนัดไปกับแม่ผมอ่ะ นี่ ทอดนี่นะครับ
หาบอก เราเนี่ยมันคุย
ปิ้นไปเลย
เอาใจเยอะ
เดี๋ยวเพราะว่าไข่มันจะบะแห้มเขาก็ทอดไป ครับ เดี๋ยวเรากำลังเดี๋ยวจะเหมือนกันจนเพื่อนๆมาอยากจะดูเอ้ยกลับหน่อยยุบนี่อ่ะพอถึงเวลาตักให้ดูด้วยครับ สดๆรายการของเรานี่มันสดๆ ชุบ อู้โธ่ นี่ครับ พร้อมชิมกันเลยครับ ครับถึงเวลาชิมนั่นเลยตักข้าวสวยของผมเลย ฝากนั่นเลย ไม่ได้ใจนะ <laughs> เรากดนั่นเลยหน่อย ครับข้าวมันเยอะอยู่เรามาดูเมนูครับจุ๊บ
ตั้ง
ไข่เจียว
บ่
นี่ น้ำพริกกะปิที่จริงสีนะข้างนอกอ่ะมันน่ากินมากน้ำพริกกับพริกกะปิของพี่เล็กเนี่ยจากระนองเนี่ยมันจะสีนี่นะครับ
ลา
อยากจะให้ดูอีกมุมหนึ่งดูไม่ได้เนาะแม่ดูจากมุมกล้องอะ สีของเขาสีดำแต่ว่าตัวจริงสีสวยกว่า กล้องมันอาจจะเจอแสง ลาบเป็ดก้อยแมงปลาทงข้าวหุงจานโต
ข้าวสวยข้าวสวย
ว้าโถ มีแหนมด้วยครับพร้อมชิมมาเลยครับ
อือหือยังแซ่บ
ครับ ไปถึงเวลาชิม้ดู
โอ มาเดี๋ยวมาสวยกันหน่อย
ช่วยกันหน่อย
ของแท้ ไม่ธรรมดา
เอา
สี่ห้าเมนู
ถึงเวลา จิ้มพอแล้วครับ จริงๆเดี๋ยว
ไอ้ตัวนี้ต้องเป็นพระเอกแล้วเนี่ย
มีจ้อนของใบก็นี่จ้อนเลยนะ
เออ
จิ้มจ้อนเลยนะ
ช้อนกลาง
ช้อนกลางหน่อยอันนี้ตักความพริกหมดได้ เวลาจะกินโอ้ขนาดถ่ายคลิปยังหิวข้าว อันนี้หิวจริง
อันนี้ น้ำพริกกะปิมันเนี่ย
น้ำพริกกะปิแต่ผมจะชอบเอาพริกขี้หนูสวน
เออนาน
น้ำพริกกะปิต้องใช้พริกขี้หนูสวนมันจะบอกเหม็นเขียวครับ แล้วเอาลอยหน้าเอามาเทมันเข้าเลย ถ้ามีบะเขือพวงบะเขืออย่างเยอะๆมันจะ โอ้พูดเลยน้ำลายเลย
เออ
สาวหมู่สาวๆนั่นเขาจะมากินข้าวนั่นบ่
จิ๋วไม่มาจิ๋วมาอยู่มาดึก นะครับ ถึงเวลาจิ้มเอากำโตๆหน่อย นี่นะครับ อะไรจิ้มเข้ากินเข้าเลย
ไอ้กินว่ากิน กินชัก พวกนี้เป็นในผมถือกันก็อย่างนี้ครับเป็น
ต้องใครเนาะ
นี่ กับใครเนี่ยแต่ว่าเป็น บางคนเนี่ยว่าคิ้วเหม็นสาบอย่างเนี้ยแต่ว่านี่ บาดทั่ว
มันแล้วแต่คนชอบเนี่ยผมนี่ชอบจะชอบชะอมหน่อย
แน่นอน
ถ้าคนเมืองเขาก็แกงผักละ
เดี๋ยวไปย่าง
ใส่ผักเสี้ยวนะครับ
อ๋อ บ่ใส่ปลาย่างติ
ทำไมย่างเลย มะเขือ
แห้งแห้ง
ครับ มะเขือนะ
เดี๋ยวก็ว่าหนอน
นี่จริงมันถ้ากินตั้งแต่ที่แรกอาจจะไม่ได้ อาจจะอย่างวะ อาจจะไม่ได้เป็นกินกับข้าวนะแต่ว่ามัน
กะปิมาจากไหนก่อนเนี่ย
กระบี่ระนอง
น้องเลย
จังหวัดระนอง
เมืองเคยเลยเดี๋ยว
เข้มข้นเนาะ จริงๆผมจะไปเผานะแต่ว่าเจ้านี่มันต้องเผาบ่เผาก็อร่อย ของพี่เล็กที่ไปเอลมันนั่นน่ะ ที่ทะเลไปงานศพนะ ใส่บะกอกหวานดิ หวานหอมดิ ก้อยนะครับ
แม่งนะ
มันบ่ข้าวซ้ำกุ้งกันเลยล่ะ
กะปินี่ไหมกะปิเขาปลา
แม่นอยู่
โอ้ยเขาเอา
ครับ
กุ้งมังกรมันข้าวอยู่เด้
ครับ
มาข้าว
ถ้าแม่เป่งเลยโมเมนแม่เป่งแค่นั้นแม่เป่งแล้วก็ต้องก็มดแดงไหม
อืม
เป็นข้างมันข้าวว่าอย่างไร กันนี่กันละ
แม่งละงำนี่นะ
เป็นคือจังกินข้าวแล้วคิดว่าอย่างไรคิดว่าไข่มดแดงกันที่เลย
ค่ะ
อ๋อ
ตะกี้เห็นก้อย ก้อยแมงจักจั่นให้เด่นกินเด่นโอ้บ่กล้ากิน กินแล้วเพิ่นว่า
จักจัน
อืม
ตัวไง
อืม มันต่ำ
เอามาตำ
ต่ำคือกุ้ง
นั่นก็อร่อย
ไม่แน่จันอยากกินหรือว่า เป็นวันศีลพอดี
ขนาดมันถึงไงบ่าว
กินก่อน
เอาหลับเข้าได้เลย เรากินคำโตๆไปเลย
ไปมา พระเอกจริงๆด้วยนี่ เรียนนี่จัดในเมนูนะ
ใครอะ ใคร ใครต้องเรียนเป็นพระเอกไปรับ เจ้าผมลืมจื่อมันจื่อแมงอย่างน้องคนตั้งคนเหนือมันห้องแมง บ้านเขาเนี่ยมันห้องแมงไอ้
โอ้โหบ่เคย
แมงปิดหน้า
อืมน่าจะหนักเลยว่า
แมงปิดหน้า
มันบ่เคยได้ยิน
แกว่าไปถอดเสื้อใครวะ
ไม่ได้คิดว่าแม่งเป็นหนามันต้องมีซื้อแสลงกว่านั้นหรอมันต้องมี
อืมแม่งเหนียวเขาเอิ้น
ว่าไม่ใช่อีนิ้วผมจะอีนิ้วตัวที่มันเดือดได้ไหม
อืม
ครับ
ตัวยาวๆน่ะ
ครับยาวๆที่มันเดือดน่ะ
อืม
แม่งของแขนเฮา
อืมแม่งของแขนน่ะอีเหนียว อีเหนียวเฮาก็เอิ้นของแขนเฮาก็เอิ้น
แมงยังก็แมงกล้องแขน
อืม
แมงละง่ำ
อืมแมงระงำ
อืม
อืมแมง
เฮาเอิ้นแมง
ภาษา
ละง่ำ
ระงำ
แมงละง่ำ
เฮา เอิ้นแมงระงำ
โหอยู่ภาษาไทย เฮาบ้านเฮาเนี่ยเอิ้นแมงนางงำ
อืม
แต่ภาษากลางหยังบ่
ภาษาไทยน่ะแมง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูในพจนานุกรมนะมันจะมี
เพียงว่าอีหยังก่อนเนี่ยว่าแมงละงำไอ้หยังเออ
มันเป็นแมงป่อเนาะมันเป็นแมงป่อเนาะ
อืม
กินข้าวบนท้องนี่มันอร่อย ต่อเวนมา3 วันแล้วนะ แต่ว่า อร่อยเหมือนกันบางอย่างก็อร่อยบางอย่างก็พอได้เวลาไปเที่ยวเนาะ เพราะว่าลิ้นแต่ละคนมันเหมือนกันบางคนชอบแบบไหนชอบแบบไหน แต่พอมากินอาหารแบบนี้มัน อร่อยถูกปาก อาหารที่เราทำเองเนี่ยมันอร่อยถูกปาก
ทำเพื่อ
เป็นอาหารเคยชินของเรา
เข้าปากอยู่ก็ต้อง
ครับครับ
อ่า
เผ็ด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 
แซ่บแล้วแซ่บอีก เขาก็เยอะเยอะแยะเลย
แม่นแล้วเขาเจ้าเขาเต็มหม้ออยู่
อืม
อืมผมได้จิ้มลาบเป็ด
เผ็ดก็แซ่บอยู่กินกับ
ออกเปรี้ยวไปหน่อยที่เทียบพันว่าเนี่ยแบบ
พอดี
ของเรา แถมตอนแรกมันน่ะฝานไว้แล้วก็เลยแถมอีกลงอีกก็เลยออกเปรี้ยวแล้ว
เอาละ
บ่อันของมันนี่คันเฮาอบแห้งๆแล้วมาเฮ็ดลักษณะของก้อย ปลอมก็สิแซ่บบ่เด่น
ยังก้อยหนูบ่น่ะ
เออคือก้อยหนูแหม ก้อยมันสิก้อยได้ทุกอย่างอยู่คันเฮาอบแห้งแล้วเฮามาฟักมาหยังมันสิหอมเนาะมันสิหอมแม่นบ่ล่ะ
เออ อืมแม่นใช่ฮะ
มันสิทำได้ทุกอย่างเลยบ่ว่าเป็ดว่าไก่ว่า
เอาเลยใส่
ครับ
เนี่ย
ทุกอย่าง
มาต่อ
ถ้าเป็นใส่เตานี่มันอบมัน
แซ่บได้บ่นี่
โรงเรียนกินอันนี้นั่นเลยอยากกิน
กรอบเอง
<laughs> กินมันเจ้า
มันเปิดหัว
อยากคาเจ้าให้น้อย
มันเปิดหัวตัวนี้แล้วก็แล้ว มันมีตัวเลือกแล้วก็เลยเลือกได้
ดิ้นลงนี้
เต็มมากเลย
พริกกะปิครับ
โอ้ยผมพ่อซื้อมากแล้วเนาะ
ถุงละ 20
เช้าแบบ
เราบ่เคยกินเลยบ่ก้อยมาติ
ถุงละ 20 บาท
5 บาทต้องซื้อไอ้ยังก็ละแม่งไอ้ยังก็ละ แม่งแข้งตัวละจักบาทกว่าตัวละเงินยังแก้ม
ระบาดดิ
ตัวละบาทมัน ได้ยิ้มเมื่อเดียวนี่ได้จน
กล้วยไม่ให้กินกล้วยไม่ให้กิน
โอ้สาใจ
เอามาเลย
เข้าจานใหญ่ๆใส่ไปเถอะ
เอาเข้าสิ
ครับอ่ะ อืม
ต้มเป็ดนี่ให้สุด
มันจะด้วยหอม
อ๋อคือเจ็บมาหลายอยู่คือบ่มากินกับผักหอมก็ได้กินกับลาบกับหยัง คือหยุมมาหลายอยู่หั่น
แล้วแล้วพอ
ครับก็ถึง
มันสิมีทุกอย่างทั้งฮอทดอกทั้งเชือนซื้อแนวเลี้ยงเต้ละบัดนี้ก็
ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม น้ำพริกกะปิ
อื
หลาดเข้าเข้าไปเลยนะครับ
ม
ลุงเด่นอ้อมสามจานกินไว้บ้านทุ่ง
อ่ะอ่ะ
นั่นเลยจัด
เออ
เนาะ
ลองร้านหน้าด้วยกับน้ำพริกกะปิ
แล้วด้วยอันไข่
ต้อง
นั่นเลยจัดบ้านตัวเขา จัดไปอ่ะ กินไปเรื่อยๆครับ
จานสองเลยนี่
นี่สองจาน
อื้อหือจานที่สองต้องมีเบิ้ลว่ามันอร่อย
กินข้าวอร่อยเลยนี่กินกันลาบ
เหลือเกิน นี่ต้องเอาขี้หนูโรยเนี่ย
ถ้าสูตรผมเนี่ยจะเป็นแบบนี้จะมีพริกขี้หนูโรยตั้งหน้าครับเราต้องใช้พริกขี้หนูสวนแล้วได้จิ้มกันก่อนปิดคลิป
เออ
ของไอ้ยังขนาดกินยังหิวต่อ <laughs> นี่แหละสุดยอดครับทำกินกันบ้านๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาที่ตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น
จานสองยัง แซ่บอยู่คือเก่า นี่น่าจะเลี้ยงลุงพงษ์อ่ะ
ใช่มันเราพูดตรงๆว่าน้ำพริกกะปินั่นเลยมันสุดคล้ายๆนี่ก็ แต่ว่าสีจะในกล้องมันจะเหมือนสีนี่นะ ห่อพริก
งามแล้วเนาะงามแล้วล่ะมันก็แค่นั้นแหล
สี
ครับห่อพริกโรยหน้าให้
ะ
สีอาจจะบ่เข้มข้นแต่ว่ามันก็รสชาติมันให้อ่ะ
หน่อย สีในกล้องเข้มข้น
เออ
คือพอถึงบอกไงนะสีมันไม่เหมือนกันนะ
เออ อ่ะอืม แม่นอืมอันนี้อาจจะจืด
สีจืด
ค่อยๆหน่อย
อันนี้น้ำพริก กับกะปิจากพี่เล็กจากระนองอร่อยแต่มันต้องไปเผา
อืม
เหมาะขนาด ครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาที่ตามครับ อร่อยแล้วเลยเนาะกินกันต่อ
ใช่ครับ
อันนี้หลังกล้องหลังไมค์ก็ยาวกันต่อน้อยนิดนึงขอบคุณที่เพื่อนที่เข้ามาที่ตามครับ